สวัสดีครับ วันนี้พามาดูวิธี รีเซ็ต drum นะครับ แล้วก็รีเซ็ตโทนเนอร์นะครับผม ของปรินเตอร์ brother นะครับ รุ่น L2370 นะครับผม กรณีเราเจอเครื่องของเราใช้งานอยู่นะครับ ขึ้นคำว่า Replace Drum Cartridge นะครับผม ขึ้น Error ที่หน้าจอนะครับ ใช้งานไม่ได้นะครับคำว่า Replace Drum นะครับผม วิธีแก้ไขนะครับ แต่ว่าเครื่องนี้ไม่ได้ฟ้องนะครับ ผมเอามาเป็นตัวอย่างเฉยๆนะครับ ถ้าเราเจอวิธีแก้ไขให้เรากดไปที่ปุ่มโอเคกับปุ่มบวกนะครับ พร้อมกันนะครับ พอกดพร้อมกันหน้าจอมันจะขึ้นคำว่า drum นะครับ ก็ให้เรากดโอเคนะครับผม แล้วทีนี้มันจะขึ้นให้เรารีเซ็ตนะครับ ถ้ารีเซ็ตให้เรากดลูกศรชี้ลงนะครับ ก็กดไปที่ลูกศรชี้ลงนะครับ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ หน้าจอที่ฟ้องก็จะหายไปนะครับ ผมวิธีรีเซ็ต drum นะครับ ก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับ กรณีถ้าเครื่องฟ้องเราเปลี่ยนชุดใหม่ ถ้าเราไม่รีเซ็ตไม่ทำการรีเซ็ตเคาน์เตอร์ก็จะไม่สามารถใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ถ้าเครื่องฟ้องนะครับผมเราต้องรีเซ็ตแล้วค่อยเปลี่ยนชุดใหม่นะครับ หรือชุดเดิมของเราพิมพ์ภาพสวยตัวหนังสือชัดปกตินะครับ เราก็สามารถที่จะใช้ตัวชุด drum เก่าเราได้นะครับผมโอเคครับผมก็คือเราจะรีเซ็ตตอนไหนก็ได้นะครับ เครื่องไม่ฟ้องเราก็สามารถรีเซ็ตได้นะครับนี่นะครับเคาน์เตอร์ drum นะครับ ตอนนี้ก็ปริมาณลดเหลือครึ่งนะครับผมเหลือครึ่งหนึ่งนะครับ เครื่องลูกค้านะครับผมรีเซ็ตไปแล้วเดี๋ยวผมจะ test ออกมาดูนะครับ ตัวนี้นะครับว่าขีดดำๆนะครับ มันจะเต็ม 100%ไหมนะครับก็กดให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราจะรีเซ็ตตอนไหนก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเครื่องฟ้องนะครับ ก็กดปุ่มสองปุ่มนี้พร้อมกันนะครับ ต้องหน้าต้องกรณีถ้าเครื่องไม่ฟ้องนะครับหน้าจอเครื่องต้องมาอยู่แบบนี้นะครับ sleep หรือว่า ready นะครับผมเราก็กดพร้อมกันนะครับผมมันก็จะขึ้นหน้า drum นะครับ แต่ถ้าหน้าจออยู่ในหน้าเมนูแบบนี้นะครับ เราจะกดเข้าเมนูไม่ได้นะครับ กดเข้า drum ไม่ได้นะครับ เราต้องออกมาหน้าปกตินะครับ sleep หรือว่า ready นะครับผมหรือถ้าเครื่องเราฟ้องมันก็กดไปไหนไม่ได้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็รีเซ็ตนะครับ ก็เข้าโหมดนะครับผมแล้วก็กดโอเคแล้วก็รีเซ็ตไปเลยนะครับ เดี๋ยวผม test ออกมาให้ดูนะครับ กรณีรีเซ็ตไปแล้วนะครับ เดี๋ยว test ออกเคาน์เตอร์ออกมาให้ดูนะครับนี่ครับอันนี้ก็คือ test ออกมาก่อนที่ ยังไม่รีเซ็ตนะครับ ปริมาณเหลือครึ่งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามา test ดูหลังจากที่เรารีเซ็ตนะครับ นี่เห็นไหมครับ พอเรารีเซ็ตแล้วก็เต็ม 100% นะครับผม ดำนะครับ เต็ม 100% นะครับผมแต่ถ้า เราปริ้นออกมางานของเราเป็นเส้นเป็นเส้นไม่สวยนะครับเราก็สามารถที่จะ เปลี่ยนชุดใหม่ได้นะครับผม โอเคครับผมต่อไปวิธีรีเซ็ตตลับนะครับตลับหมึกนะครับจริงๆผมไม่อยากให้รีเซ็ตนะครับตลับให้มันถ้ามันหมดแล้วก็ต้องเปลี่ยนนะครับถ้างั้นภาพมันจะไม่สวยนะครับแต่ถ้าไม่หมดมันก็สามารถรีเซ็ตได้นะครับ ถ้าหมึกยังในตลับยังไม่หมดแต่ถ้าเครื่องฟ้องก็สามารถ รีเซ็ตได้ครับผม วิธีรีเซ็ตนะครับ ให้ขันน็อต2ตัวนะครับ1ตัว2ตัวนะครับผมแล้วก็ หมุนเฟืองนะครับหมุนเฟือง ล็อกเฟืองมันจะมาอยู่ ลักษณะนี้นะครับ เดือยล็อกเฟืองมันจะมาอยู่ลักษณะนี้แต่ว่า ไม่ใช่แบบนี้นะครับมันจะมีล็อกเห็นไหมล็อกเดือยตัวนี้กับตัวนี้นะครับ เอาตัวนี้กับตัวนี้นะครับ มันจะมาอยู่ลักษณะแบบนี้นะครับเห็นที่รูไหม มันจะอยู่แบบนี้นะครับ อันนี้ผมบอกคร่าวๆนะครับแต่ไม่ใช่เอาแบบนี้นะครับแบบนี้ก็คือผิดนะครับจะเป็นมันจะมีล็อกเห็นไหมครับตัวนี้นะครับเอาตัวนี้ แล้วก็ ตัวนี้นะครับ ให้มันมาอยู่ลักษณะแบบนี้นะครับ ล็อกนี้จะมาอยู่รูนี้ ส่วนล็อกนี้จะมาอยู่รูนี้นะครับวิธีกลับเฟืองนะครับเราต้องขันน็อตแล้วถอดฝาครอบออกนะครับ มันจะ พอเราทำเสร็จมันจะอยู่ลักษณะอย่างเงี้ยครับล็อกเดือยมันจะตรงรูแบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือ ผมบอกคร่าวๆนะครับจริงๆใช้ล็อกเดือยตัวนี้กับฝั่งนี้นะครับตัวนี้ไม่ใช่นะครับ อันนี้ผมบอกลักษณะนะครับ น่าจะเข้าใจนะครับเอาล็อก ตัวนี้มาอยู่รูนี้ เอาล็อกของตัวนี้มาอยู่รูนี้นะครับ แล้วก็ประกอบเข้าไปนะครับผมอันนี้ก็สามารถรีเซ็ตได้นะครับรีเซ็ตตลับนะครับ ง่ายๆนะครับผมอันนี้ผม ไม่รีเซ็ตนะครับ กรณีถ้าอยากรีเซ็ตนะครับ โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับยังไงก็ ถ้าอยากแก้ไขก็ลองดูคลิปนี้ก็ ไปทำ ตามดูนะครับ ถ้าสนใจอะไรนะครับชุดดำหรือว่าตลับหมึก ก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับที่ร้านมีจำหน่ายนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับสวัสดีครับ